นช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาวัดป่าเรลัยนาค้อนะคะ งวดที่แล้วนนทิยากับมาทายถ้ำวัดป่าเรลัยนาค้อที่ปู่เล่าให้แนวทางที่จุดประสงค์ที่เล่าเว้าจุดประสงค์อยากสร้างนะคะ อยากสร้างแต่ว่า ขาดปัจจัย อยากสร้างศาลาการประเรียนนะคะ ปู่เพิ่นก็ให้แนวทางงวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆเลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้258กับ27ข้างล่างกับ2992นี่นะคะ แต่ว่าโค้งสุดท้ายก็มีเลข แม่ตะเคียนมาให้51กับ52แต่ว่าเลขปู่จริงๆคือ258กับ27กับเขา72บนนะคะ งวดนี้นนทิยาก็สิมาตามปู่ให้ว่าปู่อยากสร้างคือเก่านะคะ ปู่บอกว่าตามภูมิเจ้าที่อยู่วัด ป่าเรลัยนาค้อนี่นะคะขันเพิ่นเขาแล้วจะเขาถึง8งวด เขามาแล้ว3งวด งวดที่4นี่เพิ่งจะเอามาลงช่องนะคะ มาลงช่องนนทิยา พารวยนี่เป็นงวดที่4นะคะ แต่ว่าปู่ว่าก็สิเหลืออีก4งวดถึงจะครบ8นะคะเฮาก็ค่อยมาติดตามนำกันว่างวดนี้ปู่สิให้แนวทางตัวใดสิเป็นเลขตัวใดสิได้สร้างสมความตั้งใจบ่นะคะค่ะบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปฟังปู่นำกันเลยนะคะ นนทิยาก็สิถ่ายเห็นสถานที่ตรงนี้ที่เพิ่นอยากสร้างศาลาการประเรียนนะคะ ถมดินไว้แล้ว แต่ว่าก็ขาดปัจจัย ก็เลยบ่ทันได้สร้าง แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสายบุญก็บ่มีผ้าป่าบ่มีหยังมานะคะ ก็เลยให้นนทิยากับช่องเฮงรุ่งเรือง59เป็นสะพานบุญให้นะคะ งวดนี้เป็นงวดที่2นะคะเด้องวดที่แล้วนนทิยาเอาลงช่องไปกะ เข่า27 72บนนะคะเพิ่นให้27มาออก72บนนะคะเฮาก็มาคอยติดตามนำกันนะคะ ว่างวดนี้ปู่สิให้ตัวใด จะได้เฮ็ดได้สร้างบ่สมความตั้งใจของปู่บ่นะคะ เขาไปฟังนำกันเลยค่ะ ก็ได้โชคได้ลาภก็สิมาทำบุญกับปู่นะคะ ช่องนนทิยา พารวยนี่ทำบุญกับปู่วัดป่าเรลัยนาค้อเป็นจำนวนเงิน600บาท ช่องเฮงรุ่งเรือง59จำนวนเงิน200บาทนะคะทำบุญกับปู่นะคะ
และโชคมันไปจนตลอด ให้ได้สร้างศึกษา
โอ้ยอยากสร้างอยากเฮ็ด
ง่ายๆพุ่นแหละ
แล้วค่อยว่ามัน
มันออกบนเนาะปู่เนาะ27 ปู่ให้258กับ27บนแม่นบ่ค่ะ
กับมัน แม่น
ก็ถือว่าเข้าอยู่เด้อค่ะเพราะว่ามันเข้าตัวกลับเนาะค่ะเนาะแต่ว่าข้างล่างให้92ตัวเดียว
บอกถือฟังอยู่ว่าฟังบนกับมาบนอยู่นะ
บอกถูกฟังอยู่ แต่ว่าเลขอันความฝันที่แม่ตะเคียนเพิ่นมาให้
มันตัวคักโพด
เพิ่นมาตัว51 กับ52
มาตัว
อ่า
นั่นเพิ่นมาตัวบ่ให้เพิ่นบ่อยากให้เฮาสร้างเนาะ
มันตัวเฮา ก็เลยมามันนั่นเลย
คือปูว่าอยู่สิมาตัวหรือสิบ่มาตัว
เขาเอิ้นม่านคือหลานว่ามา
มาตัว
อ่า
ตัว
มันเขายังบอกอยู่มันสิบ่มาตัวข่อยบ่ก็ว่า
แต่เลขปู่จริงๆมีส่ำนั้นเนาะค่ะ 258 กับ27ข้างล่าง92ส่ำนั้น
มีเท่านั้นล่ะ บัดนี้
ค่ะ
ที่มาเด้องวดนี้เด้อ
ค่ะ
มี39
งวดนี้นะครับ
แล้วค่ะเดี๋ยวหลานจดกันค่ะ
93นี่ล่ะ
บนหรือล่างค่ะ
เดี๋ยวว่ากัน
93
47 กับ97เอาละ07เนี่ยกันไปนะ เท่านั้นละ
บนล่างบ่ค่ะ
บนล่างให้ขนาดเลยบนล่างให้นั่นเลยมันเนาะ
บนล่าง ให้ซี่คู่ซ้ำนี่ให้ซื้อบนล่างไปกลับน้ำนะปูเนาะ
ไปกลับเลย
โอ้ยง่ายให้ ง่ายคักง่ายแน่ เดี๋ยวเขียนใหม่ค่ะ
ธรรมดามื้อนี้ว่าสิมาทำบุญอยู่ที่เดียว
บนล่าง
<laughs> พอดี
ปูไห่เลขนำเลย
ได้ของดีไปพร้อมเลย
ได้แนวทางไปเลยนะคะ
<laughs> เออมันให้แนวทางไปเลยนะครับ
93 47 97
ตกกันก็คือ29ตัวหนึ่งเด้อกันไว้นะ
กัน 29 เนาะครับ
กันไว้ล่าง 29
กัน29
ไว้ล่างกับ 07
29นะครับ
กัน
ขันมันบ่พลิกล็อกข่อยก็มันก็ต้องเข้าอันตัวนี้
บนล่าง ไปกลับ
ไปกลับแค่นั้นแหละมีเท่านั้นแหละ บ่ได้ตัวดอก
งวดวันที่1
ทีหนึ่ง
พฤศจิกา
แต่ว่า มันตรงกับมัน31มื้อเนาะเดือนนี้เนาะ
ครับ
มันเลย
64
เรื่องวันจันทร์เหรอ
เรียกว่าวันจันทร์ ก็เลยซื้อวันอาทิตย์ไว้ซื้อนั่น93นั่น
อ๋อครับ
93นี่เป็นเลขวันอาทิตย์เด้
อ๋อ
คือ92นี่เป็นเลขวันจันทร์เด้29นี่
ครับ
ปูให้กันอยู่นี่มีตัวเดียวบ่ค่ะ29 29
29ให้กันไว้
แต่ว่าเลขจริงๆให้แค่4คู่ 93 47 97กับ07เท่านี้เนาะค่ะเนาะ
สี่คู่เท่านั้น งานละ นี่เท่านี้ละ
ไปกลับบนล่าง
แล้วแต่สิวาสนาโศกไผมันเด้อ
เลขปู่ก็บ่หลายเด้อค่ะเด้อน้อยๆ ไปกลับบนล่าง
นี่เท่านี้นะ แต่แล้วหามันกันได้คักอีหลีค่ะมันนั่นอีหลีคือจัง มือมาสุดท้าย
มือสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเลย
มือ
โค้งสุดท้าย
ว่ะปู่
สุดท้ายวันที่
ที่ว่าคือหลวงตาสิได้ อธิษฐานไว้ว่ามันสิมีบ่ซุ่มนี้ จะออกบ่ขัดจ้าจ้าคือสีมือสุดท้ายนั่น
อ๋อ
มือคือมือเจ้ามาน่ะ
วันที่ถ้าเป็นงวดนี้มือสุดท้ายจริงๆอาจจะเป็นวันที่29 30ให้หลานมาอีกแม่นบ่ค่ะอ๋อค่ะ
แม่น นั่นน่ะเพราะว่ามันสิได้เน้นเอาวันเถาะ
ปู่สิไปขอภูมิเพิ่นเบิ่งจัง
มันสิได้บ่แต่ว่าตัวนี้ก็ลอง
ค่ะ ค่ะ
ให้มาแล้วละนี่
ค่ะค่ะ
สิเน้นเอาตัวเดียวเนี่ยนะ
ค่ะอ๋อ
อ๋อสิเน้น
วันที่29หรือ30ให้หลานมาอีก
เอาคู่เดียวเนาะปู่เนาะ
สิเน้นเอาคู่เดียวนี่นะบนล่างแค่นั้นนะ
ค่ะค่ะค่ะ จังสิบอกได้ว่าคู่เดียวเหลือตัวใดค่ะค่ะนะคะ
อันเนี้ย
นะคะปู่เราก็ให้แล้วนะคะ นะคะงวดวันที่1พฤศจิกา2564นะคะ ปู่ให้93 49 97 07ตัวกันคือ29ปลไปกลับบนล่างนะคะ แต่ว่าวันที่29หรือ30ให้นนทิยามาตามอีกเพิ่นสิฟันให้บนโตบนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งนะคะ นะคะ อยู่วัดป่าเรลัยนาค้อนะคะ
อยากโทรถามแบบนั้นละเบอร์โทร
เบอร์โทร
เอาเขาเจ้านำ
เดี๋ยวนนทิยาก็สิขึ้น หมายเลขบัญชีสำหรับผู้ใดอยากทำบุญกับปู่ก็จะมีหมายเลขบัญชีกับหมายเบอร์โทรศัพท์ปู่นะคะเนาะ นะคะ ธนาคารธกส. 020
สาขา ห้วยเม็ก
0 020 035 445 664นะคะ พระอธิการผัน ขันติ ธรรมโมนะคะ
โม
หมายเลขโทรศัพท์ 098 24 02 657 นะคะ 098 240 2657 นะคะ
นี่เบอร์เดียว
ปู่ผันนะคะ ปู่ผันวัดป่าเรไลนะคะ มีเบอร์เดียวนะคะ นะคะ อยากคุยกับปู่อยากร่วมทำบุญกับปู่กับหมายเลขบัญชีนี่เด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้นะคะ ธนาคารธกสนะคะ นนทิยาก็สิขึ้น
ให้พี่จะโทรออกก็รับทันทีเฮ็ดบ่เป็นเดี๋ยวอื่น
นะคะ ค่ะค่ะ โทรศัพท์ปู่เราจะเป็นแบบกดนะคะเด้อบ่แม่นแบบรูดเพิ่นบ่สามารถเบิ่งช่อง
รวดแล้ว
YouTube ได้หรอกค่ะ
บ่ได้เบิ่งนั่น
เบอร์หมายเลขบัญชีก็020 035 445 664 นะคะ พระอธิการผันขันติธรรมโมนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 098 240 2657นะคะ สำหรับผู้ใดอยากคุยกับปู่ผันเนี่ยเด้อค่ะเด้อวัดป่าเรลัยนาค้อนะคะ เพิ่นให้งวด ออกซื้องวดแรกกับเขาเลยนะคะ เขา27บน ปู่เพิ่นบอกว่าจะให้ถึง8งวดก็เท่ากับว่าให้ ตอนที่บ้านออกช่องนะมี มาแล้ว3งวดมาออกช่องงวดนี้งวดแรกเป็นงวดที่4แต่ว่าปู่ว่าเหลืออีก4งวด พี่น้องฟังดีๆนะคะเด้อเหลืออีก4งวดเท่ากับค่อยมาติดตามน้ำกัน ถ้าถือก็ค่อยมาทำบุญสร้างวัดสร้างศาลาการประเรียนน้ำปูนะคะหมายเลขบัญชีนะคะ
19 30 31ประมาณนี้นะครับแอดมินก็จะลงตัวเลขนะครับ ที่ปู่จะเน้นให้นะครับบนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่ง นะครับย้ำนะครับปู่จะเน้นให้ โค้งสุดท้ายบนหนึ่งคู่ล่างหนึ่งคู่นะครับพี่น้องก็กดติดตามไว้เด้อนะครับ จะได้โชคดีไปด้วยกัน นะครับจะได้รวยกันยกช่องนะครับ คุณละปูถ้าเที่ยวมี พี่น้องเพิ่นโชคดีเพิ่นก็ อาจจะ มาร่วมทำบุญมาร่วมสร้างศาลาซอยครับมานั่น
อยากให้มาเบิ่งพี่ล่ะ อยากให้มาเห็นอยู่พี่ล่ะมาเห็นอยู่พี่ล่ะว่ามันเป็นจังได
ครับ ถ้าเก่าคันเพิ่นพอมีโชคมีลาภแน่เพิ่นก็สิมาซอยเฮาก็สิแล้วอยู่ดอกครู
น่ะ
มันเป็นหยังบุญเนาะ
ก็ว่าจังซั่นล่ะก็เป็นจังบุญนะสักไข่ว่าซั่นดอก
ภูมิเจ้าที่เพิ่นก็ ปู่ย่าตายายเพิ่นก็คงสิซอยอยู่ดอก ซอยให้เข้าทุกงวดเข้าไปนี่จัก 3-4 งวดก็สิบ่แล้วอยู่บ่
ปู่ว่าอั่นตามภูมิวัดนี่เคยเข้าถึงจักงวดกับปู่
อยู่นี่บ่
ค่ะ บอกให้พ่อแม่พี่น้องดีใจกันน่ะค่ะ
แต่ ผ่านมาแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่มาบวชอยู่ที่อำเภอที่แรก
ค่ะ
ไข่ซีงวด
ค่ะ
ซ้อน
ค่ะ
นี่อยู่นี่
ค่ะ
เข้ามา4 งวด
กี่งวดซ้อนๆแต่มา
แม่นบ่ครับ
ก็ได้เพิ่นก็ได้ให้ไปยุ่งไหม
ค่ะ
อ๋อครับ
ก็ได้กลับขึ้นมาอยู่น้ำเพิ่นอีกมาถือปีที่แล้วนั่น
ค่ะ
6 งวด
โอ
ค่ะ
้
ต่อกันเลยแม่นบ่ค่ะ
ต่อกันเลย6 งวด
แล้วก็หยุดไปแม่นบ่ค่ะ
หยุดไปก็เลยว่าเขามาหัวก็มาเขานี่ช่วงรอดเสียออกพรรษานี่ 3-4 งวดนี่
มาเข้างวดเพิ่งจะมาเข้า4งวดนี่แม่นบ่ค่ะ
4 งวดนี่
ปู่ว่าเหลืออีกจักงวดก็ค่ะบัดนี้
คือว่าสิขอมันจะ8 งวด
อ๋อขอ8งวดได้ไปแล้ว4งวด
ได้ไปแล้ว4 งวด
อ๋อแสดงว่าเหลือ4 งวด
แต่ว่าเพิ่งจะมาลงช่อง
มันก็มาลง
2งวดนี้เด้อ
2
สอง
ค่ะ
งวดนี้
งวดนี่
ค่ะ
ถือออกมาถือมาแล้ว3 งวด
ค่ะ ก็เท่าก็
สี่งวดก็งวดวังหัน
ค่ะก็เท่ากับว่าถ้า
ออกสี่งวดยังอีกสี่งวด
ก็ เลขสี่งวดก็เท่ากับว่าทั้งหมดนนทิยาจะได้ลง
นี่
สิลงช่อง
ประมาณ5 งวด
สิได้ลงอยู่
รวมงวดที่แล้วนำประมาณ5งวดเลย
สิเป็นหางวด
เป็น5 งวดก็เหลืออีก4งวดเนาะปู่เนาะ4งวดนั้นทัน
สี่งวด
แต่ว่าคันเขาทุกงวดทุกงวดก็ไปทุกงวดรถเนาะปู
เข้า ก็ได้สร้าง
แม่ มันบ่ได้เลือกว่ามันสิมือใดมือใดมัน
<laughs> เข้าตลอดก็ไปทุกตลอด
ได้สร้างเนาะปู่เนาะ
ถ้ามันเข้ามันเถาะ
ให้อยู่ทางสั่งคักๆโลด
เขาอยู่นะมันได้รถสร้าง
แต่ว่าปู่ก็ยืนยันอยู่ว่าวันที่29หรือ30นี่สิฟันธงให้บนคู่เดียวล่างคู่เดียวเนาะหลานก็สิมาอีกเด้อค่ะเด้อมาตามให้จะได้น้อยๆคู่
ตามมึงมันสิเป็นจังได
ครับ
ว่าตัวใดเน้นตัวใดแท้เนาะค่ะเนาะ
<coughs> เนี่ยอยู่ในนี้ละอยู่ในนี้ละ
ค่ะอยู่ในนี่เนาะปู่
แต่ว่าตัวเลขอยู่ในนี่แม่นบ่ครับ
แม่นอยู่ในนี้ละ
นะคะอยู่ในนี้
อ๋อตัวเลขอยู่ในนี่
อยู่ในนี้ละ
นะคะ
ที่มี
แต่สิตัดออกนะสิบ่ให้ซื้อเบิดแต่มันเลย
อ๋อ
อ๋อสิให้ซื้อหน่อยที่สุด
โอ้
ที่น้อยที่สุด
ค่ะ
สี่คู่กับตัวเอ้ยสามคู่กับตัวกันสองคู่นี่สิตัดออกให้เหลืออย่างละคู่บ่ปู
จะแม่นน่ะ
อ๋อให้เหลืออย่างละคู่
อ๋อเอาอย่างละคู่เลยเนาะครับเนาะ
ตัดออกมาให้ยังเหลือหลายปานนั้นบ่ซื้อหลายปานนั้นไปซื้อกระดอกกระเดียดเนี่ย
อืม
อ๋อนี่ปู่ยังว่าหลายอยู่ซื้อไปกลับบนล่างก็ถือว่าหลายแล้วแต่ว่ามื้อสุดท้ายตามโค้งสุดท้ายปู่สิตัดให้เหลือข้างบนคู่เดียวข้างล่างคู่เดียวก็ค่อยมาติดตามนำกันเด้อค่ะเด้อ
อืม โอ้ยนั่นได้ฮอดมือตัดเถอะเนาะ
<laughs> แล้วนนทิ